สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้น้าเด่น พามาออกหมายครับ หมายเป็นหมายของธรรมชาติ ของน้อยๆนะครับ นี่ครับ นี่หมายครับ หมายที่ผมติดตก บาลงอยู่นี่ครับ เป็นของ ของธรรมชาติน้อยๆนะครับ เป็นหมายอยู่ วัดคอลาดนะครับ ทางเขาวัดคอลาดนะครับเพื่อนสะพานขาวเห็นบ่ เห็นบ่นั่นน่ะ อืมสะพานขาวครับ หมายของสะพานขาววัดคอลาดนะครับ ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นมาผสมเงียกันเลยครับเงียที่นาเรียนใส่ คือเก่านะครับ ให้ให้เกียรติ ให้เกียรติซูเปอร์นาเรียนนะครับ แล้วก็บวก หัวกล้วยนะครับ นี่ครับเหยื่อหัวกล้วยกับห้ำแตงสามตัวนะครับ นี่ครับสามตัว สามตัวนี้นะครับ ใส่ตกไม่ได้ใส่ขนมปังนะครับผม ใส่แต่หัวกับห้ำแตงนะครับ กับให้เกียรติครับ สามตัวนี้นะครับ ที่นาเด่นใส่นะครับ ไม้สวยๆครับมาผสมเงี้ยกันเลยครับผม หัวเงี้ย หัวเงี้ยถุงหนึ่ง หอม หัวเงี้ยถุงหนึ่งครับ หำแตง แตงถุงหนึ่ง ให้เกียรติซูเปอร์ครับ โอเคครับ หอม น้ำค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องเอา เหนียวหลายถ้าเหนียวหลายมันจะบ่แตกนะครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ ปั้นได้แล้วครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ สูตรเนี้ย ผสมเรียบร้อยครับ ปั้น ฟุ้นๆในจังน้อยนะครับไม่แรก ไม่แรกปั้นฟุ้นๆในจังน้อย ครับผม ครับก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่มารับชมและติดตามน้าเด่นนะครับ โดยตลอดมานะครับช่องน้าเด่น ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับน้าๆพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเด่นออกหมายหาหมายใหม่ๆนะครับ แล้วก็เฮ็ดเงี้ยสูตรใหม่ๆออกมาหลายๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยว ไปรอลุ้นรอชมกันเลยครับว่าน้าเด่นวันนี้สิได้แต้มบ่นะครับ จะมีแต้มบ่นะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับน้าเด่นมาตามเคยครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งเพราะว่าตื่นเช้าบ่ไหวครับ เฮ็ดร้านอาหารปิดร้านก็ ตีสองแล้วช่วยเก็บร้าน ตีสามตีสี่นะครับ ก็ออกสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ มื้อนี้สี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าสี่โมงสี่โมงก็สิไปรับลูก ครับผมเดี๋ยวมา รอลุ้นกันเลยครับว่าจะมีแต้มบ่นะครับผม ครับผมไปรอลุ้นกันดึงครับคันแรกครับ เดี๋ยวเอาขึ้นครับปลาดึง โอเคครับปลาตัวแรกเป็นปลาตะเพียนครับผม ตะเพียนครับ เพียนอ้าวกระสังพันนี่ลงน้ำเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอากระสังลงน้ำก่อนครับ มัดเบ็ดบ่ทันได้ เลี้ยวเลยพี่น้องได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับปลาตะเพียน ครับผม อ่าผมก็จะปั้นประมาณนี้นะครับก้อนนะครับซ้ำลูกปิงปองนะครับนี่ครับ ประมาณซ้ำลูกปิงปองครับ ไอ เบ็ดก็เหน็บเลย นี่ครับ เหน็บ อยู่ตรงนี้ครับ ก็เน็บแล้วก็เอาไอ้ หำปิดนิดหน่อย นะครับที่ประมาณนี้นะครับ คันนะครับคันเป็นอากิโนห้าหกสองคือเก่านะครับผม อากิโนห้าหกสอง ตัวอ่าเวทแปดสิบหกนะครับ คันหกฟุตนะครับ นี่ครับ ตะกั่วมันนี้ใส่สิบห้ากรัมนะครับเพราะว่าเป็นน้ำไหลนะครับ ตะกร้อที่ใส่เป็นตะกร้อวิ่งชิงสันนะครับนี่ครับ ตะกร้อวิ่งชิงสันนะครับเบ็ดดวงเบ็ดที่ใส่เบอร์ห้านะครับเอ้ยเบอร์ศูนย์จุดห้านะพี่น้องนี่ ศูนย์จุดห้านะครับ ครับผม นี่คันที่สองมัดเมื่อนี่แล้วมัดแล้วแล้วกำลังปั่นเงี้ยครับปลากินพอดีครับไปครับ รุ่นต่อครับผม เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ปลานิ้นครับ นิ้นหน่อย เขียวเลยครับเข้าแบบนี้มวนครับมวนมวนเลยครับ ครับเดี๋ยวรอรับชมรอรุ่นรอ เตียบต่อไปครับผมโอ้ดึงกดหัวเลยพี่น้องกดหัว <laughs> บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับโอ้ดึงแหง เดี๋ยวรอรุ่นกันต่อครับ มัดเบ็ดกับบ่แล้วเทีย <laughs> มารุ่นกันครับ เนียนๆลงครบแล้วครับสามคันครับ ก้อนที่ครบก็จัดไปสองแต้มครับดึงอีกลุดอีก ตอนนี้ก็มีอาการนะครับสองคัน มึง ของนี่ผมเคยมานะครับก็ได้อยู่นะครับผม เอา ตอดเหรียญตอดหัวอยู่นั่นน่ะ กิน นะครับไม้นะครับไม้ต้นน้ำสานะครับนี่นะครับสะพานขาวไม้ต้นน้ำสาครับนี่ครับ นี่ครับ สะพานขาวนะครับก่อนถึงวัดโคราชนะครับ ก่อนถึงวัดโคราช ไม้ก็ร่มรื่นดีครับ ลมเย็นสบายนั่นครับขั้นสามครับขั้นสาม ต่อตะโดนแล้ว บ่ติด ไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวผมมีลองตีออกไปไกลบ้างครับ ขั้นที่สามเนี่ยครับตีฉีกออกไปไกลๆเบิ้งครับ ตีออกหาแดด นะครับมองผมตีมันหมนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ นิดหน่อยครับ ปล่อยครับปล่อย ดึงแห้งแท้ตัวน้อยๆโอ้ ติดปากแข็งซ้ำมา ตัวน้อยกับปล่อยนะครับผมคัดใส่เอาครับ รอลุ้นกันต่อครับ ขั้นที่สามครับ จะเพี้ยนครับ โอ้วัดไม่ค่อยติด ฟ้าวตลอดเลยครับปลาเขาอยู่แต่ว่าฟ้าวครับผม วัดบ่ติดครับ หน้าเบิ้งครับมีแต่ปลาน้อยครับผม ปลาน้อยตอดเงือกเงือกเงือกอยู่ ปลาใหญ่บ่เขาเลยครับหลังจากที่ได้ สองแต้มมาครับกับบ่ได้อีกเลยได้แต่ปลาตัวน้อยๆครับซ้ำสองนิ้ว น้าเด่นบ่เอาครับปล่อยครับ ครับนอกนั้นก็มีแต่ปลาน้อยตอดครับ ตัวใหญ่บ่เห็น นี่ตีฉีกออกไปเบิดแล้วครับคันอีกคันหนึ่งเอาไว้ทางหลัง <laughs> เงียบครับ ตอดปลาน้อยตอด อากาศก็ดีนะครับฟ้าเปิดครับแต่ปลาบ่ปลาบ่เข้าครับ นี่ครับมีแต่ไส้นี่ครับบ่เอาครับ ปล่อยครับไส้นี่ หลายครับ เงียบครับ สงสัยแห้วครับมื้อนี้ครับ ปลามันตัวน้อยครับ บ่เอาปลาลูกเกิดหลายครับคลองนี่ครับ ตัวน้อยซ้ำสองนิ้วนี่ครับ ก็เลยบ่เอาใส่งามๆก็ มีอยู่เลยครับแต่มันเข้าบ่ทัน วัดขึ้นมาก็บ่ค่อยติดนะครับปลาน้อย ครับผมสงสัยอีแห้วครับ <laughs> ได้บ่ได้ ผมก็ลงให้เบิ่งคือเก่าแหละครับ นี่ครับ นี่ครับดึงแบบ ดึงแบบ แห้งนะครับแต่ว่าวัดขึ้นมาบ่ติดนะครับเป็นจังซี่ มีนะครับปลา บ่แม่นว่าบ่มีนะมีนะครับ แต่ว่ามันเข้าบ่ทันลูกเกิดครับ มื้อนี้ต้องใช้กินแห้วครับนั่นน่ะ <laughs> มีแต่ตัวน้อยครับซ้ำนี่สองนิ้วนี่ ผมก็บ่เอานะครับปลดถิ่มเบิดนะครับ มีปลาใส่งามๆได้อยู่ประมาณ สามสี่ตัวนี่แหละ ใส่ทอดกรอบ ครับ แต่ผมออกมาคลองนี่นี่เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ มีรอบนี่แหละบ่ได้หรือมันตื่นกล้องคือไงพอมาเฮ็ด พอมา <laughs> พอมาเฮ็ดคลิปแล้วปลาบ่เข้าเลยครับ อากาศก็ถือว่าดีนะครับ มาแรกๆก็แดดออกครับ แต่ตอนนี้ครึ้ม พอบ่ายสาม เริ่มบ่ายสามก็เริ่มครึ้มครับ ปลานี่ตอดตลอดครับ แต่ว่ามันเป็นปลาน้อย ครับมื้อนี้แห้วครับแห้ว ก็สามสี่แม่นะครับ ผม คือบ่โซ่ให้เบิ่งเนาะแห้วนะ <laughs> ครับผม เดี๋ยว ไอ้เบิร์ดนี่เข้าหน้าหนาวครับปล่อยมันจังน้อยนะครับ เข้าหน้าหนาวนะครับ ผมจะมาแก้มือใหม่นะครับคลองนี้ นะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายลงให้เบิ่ง คือเอาครับนั่นน่ะ แต่ว่าผมมา ผมมาสองรอบที่แล้วนะผมก็ได้นะครับปลานิ้นใส่ฝ่ามือนะครับ ปลานิ้นใส่ฝ่ามือนี่สี่ห้าตัวได้อยู่ครับ แต่มือนี้บ่เข้าแต่ว่าปลาก็ขึ้นน้ำอยู่นะครับ ตัวก็ใส่ได้อยู่ แปลกผมก็ตีหาร่องตีฉีกตี ไปเรื่อยๆแต่ก็บ่มีเข่านะครับ ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าของนี่ เว้าแบบตรงๆเลยนะครับเรือไฟเข้าดูมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ห่างห่างจากบ้านคน ขณะมีนานามีนานามาตกสิงหลิวสองสองคนก็กลับแล้วครับย้ายข้ามไปตกฝั่งพุ่นแล้ว ฝั่งนี้ปลาบ่เข้าครับ ครับผม ผมก็ขอ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เลยนะครับบ่โชว์ปลาให้เบิ่งหรอกครับอยากอาย <laughs> ก็ได้อยู่ ผมก็สิปล่อยล่ะ บ่เอากลับหรอกครับ มัน ตัวพองามๆนี่ประมาณสามสี่ตัวหนึ่งครับ ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามน้าเด่นนะครับ ช่องน้าเด่น ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ ฝากติดตามช่องน้อยๆแน่เด้อครับผม ขอบคุณล่วงหน้าครับ อ่า มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปนะครับ ท่านที่หน้าหน้าผู้ที่มักตกปลาหรือหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มีหมายใดดีๆนะครับ บอกบอกเข้ามาได้นะครับ วิร้องให้อันนั้นปลากินนี่ครับ ครับ เอ่อ อืมดึงแฮงแท้ เนี่ย นี่ก็แห้วครับ เนี่ย ดึงแห้งนะครับปลาแต่ว่าวัดบ่ติดครับ วัดบ่ค่อยติด ก็ขอลาไว้ส่ำนี้นะครับ ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ เดินทางปลอดภัยออกหมายก็ขอให้ มันหมานนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมลงอีกไม้สองไม้ก็ เก็บแล้วครับ ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ